สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงต้อนรับคณะภารดาน้อยแห่งลาเวนาและแคว้นทัสคานี เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ แปดร้อย ปีของนักบุญฟรังซิสแห่งอัสซิซีที่ได้รับรอยแผลศักดิ์สิทธิ์จากการตรึงกางเขนของพระเยซู คณะภารดาได้นำพระธาตุโลหิตของนักบุญฟรังซิสอัสซิซีมาถวาย และสมเด็จพระสันตะปาปาทรงไตร่ตรองถึงบาดแผลนี้ว่ามีความหมายต่อผู้ติดตามพระเยซูอย่างไร ความเป็นสาวกของพระเยซูเจ้าสามารถพบได้ในตัวนักบุญฟรังซิส
Il discepolo di Gesù trova in San Francesco
ผู้ถูกประทับรอยแผล
stigmatizzato
เป็นกระจกสะท้อนตัวตนของท่าน
uno specchio della sua identità.
ผู้ที่มีความเชื่อไม่ได้อยู่แค่ในกลุ่มความคิด
Il credente, infatti, non appartiene a un gruppo di pensiero
หรือการกระทำที่ประสานกันด้วยกำลังของ
o di azioni tenute insieme
มนุษย์เพียงอย่างเดียว แต่ อยู่ในร่างกาย
dalle sole forze umane,
ที่มี ชีวิต
ma ad un corpo vivente,
คือพระกายของพระคริสต์
il corpo di Cristo che è la
ซึ่งคือพระ ศาสนจักร สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสยังตรัสอีกว่าคริสตชนควรมองรอยแผลศักดิ์สิทธิ์เหมือนการเรียกร้องให้ดำเนินชีวิตด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทุกวัน พระองค์ยังทรงเน้นย้ำว่าเราต้องเอาใจใส่คนรอบข้าง เหมือนที่นักบุญฟรังซิสได้พบปะผู้คนรอบข้างที่มีรอยแผลแบบเดียวกัน หรือที่กำลังทุกข์ทรมาน สมเด็จพระสันตะปาปาทรงสนับสนุนให้คณะภารดาอยู่ร่วมกันแบบพี่น้อง ทั้งนี้พระองค์ยังจบการเข้าเฝ้าด้วยบทภาวนาของนักบุญฟรังซิส